อ๋อนี่เป็นร้านไอติม
야, 월드콘.
อ๋อนี่เป็นร้านไอติม
없는?
이거 저거요?
아, 월드콘이네.
하얀 걸로?
예.
예.
아, 여기 싼.
싸. 나중에 너네도 봉지 두 개 주세요.
아.
이게요?
네, 따로따로. 제가 내볼게요.
뭐? 뭐?
아니요, 이거 오늘 내고 차에서 먹으면 되니까.
뭐? ของเขาซื้อไปกินถูกขนาด
먹어보면 이게 제일 맛있어.
아, 그래요?
저 그게 뭐야? 건강가 제일 많이 들어가 있어.
아, 이게 오는 분마다 취향이 다르시더라고요. 근데 오는 사람마다 똑같은 것만 많이 먹어요.
ถูก
ไอ้ของที่นั่งที่เลย
ถูกขนาด
นู่นน่ะ
네.
เนี่ยนี่นี่
ไหน
นี่ของเขาเนี่ยนี่เอานั่นไว้ฮะ
그럼 나 이거 다 뭐 하려고
이
샀어 임마.
아니
나중에 사.
이거 나 나중에 먹어요. 네,
나중에 먹어도 임마 이거 하나 샀어 임마.
아니,
다음에 와서 사.
사장님 이거 하나씩 얼마예요?
400원이요.
아, 여기 싸요.
10개?
네, 맛 비싸.
알았어, 싼 거. 몇 개 살라고?
많이 싸요. 20개?
응?
20개예요.
가져와야지.
3, 4,
สีนี่ด้วยก็ได้
5
안녕하세요.
5
เอาสีนี้ด้วยเนาะ
ซื้อไอติมมาของถูก
เท่าไรละ
จ้าพอ이거 하나 얼마야?
4,000원이요.
4,000원?
예.
หมูอันนี้ซูเปอร์แพงหน่อยเนาะนี่ครับโอเคพามาซื้อไอติมของถูก
엄마, 다음에 사고 임마 이거 하나 샀어.
이거
3,500원.
3,000
예.
다음에 또 와서 사면 되지. 왜 이렇게 한꺼번에 다 사?
ตึงอุ๊ดตึงฉันมั้งเลยก็ฉันมั้งเลยเนี่ย
잘 먹어도 그러니까 저거 돼.
ฉันมั้งเลย
응.
เฮ้ยเราพอแล้ว
คุณเนาะคุณยัง
됐어.
พอแล้ว
응.
โอเค
그만, 그만. 그만 가. 다 좋아, 가. 또 와. 또 돼.
그냥 나한테 더 싸요. นี่ของถูกโอ้น่าจะจริงของถูกอยู่นี่
อืม ค่าแล้วรอ
นะ
เขาค่าแล้วรอดิ
โอ้สาวอีสานไหมเขาขาล้อรอนะ
บ่าวเหนือไว้ห้อง
ก็ใครจะบาดวะเหรอ
14,700원이요.
เนี่ย โอเคโอเคมึงเนี่ยสุดท้ายแล้ว นี่แหละครับ บ่าวเหนือซื้อไอติมตะกี้ หลังจากกินข้าวเสร็จ วันนี้เท่าแกพาไปเลี้ยงครับไปเจอใส่ไอติมของถูก มัน
เขาแกซื้อ
เป็นของถูกของเกาหลีนะครับ มันก็แพงอยู่บ้านเขาอยู่เนาะ
แพงกับบ้านเหรอผมต้องบอกอ่ะ
อันนี้ ชุดนี้นี่บ่าวเหนือซื้อ
เอานี่นะ
อันนี้บ่าวเหนือซื้อ บ่าวเหนือกับสาวอีสานซื้อ
ไปอีกบ้านเนี่ย
นี่
3,500
3,500 3 4 12ประมาณ130 บาทพุ่นน่ะแต่มันถูกบ้านเขานะครับ
อืม
มันเป็นไอติมโอ้เดี๋ยว
นี่เป็นติมอย่างเชอรี่ไอ้จะกินแล้วกะ
บนแล้ว อันนี้แท่งละ
แพง400
400นี่นะครับแท่งละ400แต่ถ้าไปซื้อซูเปอร์นี่ วันธรรมดานี่แท่
800 นี่เหรอราคามันเนี่ย
งละ800ครับ
นี่เหรอราคามันเขามีบอกนี่เหรอ
พอดีผมไปเจอเท่าแกพาไปซื้อแต่เท่าแก ซื้อให้ไอติมไอเหมือนไอติมวอลบ้านเขาเลยครับสองแท่งให้คนละแท่งแต่เราก็ซื้อ
กินบ่แล้ว
ครับกินหมดในรถแล้วครับ แต่เท่าแกซื้อนี่ให้ นะครับเท่าแกซื้อให้อีกกระปุกหนึ่งแต่พวกนี้ บ่าวเหนือกับสาวอีสานซื้อมาเองครับเพราะว่าสาวอีสานชอบกินอันนี้ นี่ครับ
อันนี้ก็เคลือบช็อกโกแลตยามันเหรอ
กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยวครับเอาแบบความอ้วนไปเลยนี่ครับสาวอีสานจัดเต็มนะครับเพราะว่า
ขนาดกินข้าวมาบอกแดงแน่นท้องแล้ว
อยู่ในตู้นี่มีอยู่แต่นี่ด่ะ
หมดแล้วไอ้กินหมดเหรอ
หมดแล้ว ตี
บ่าวเหนือกินดีมแต่นั่นรักกินคนเดียวเลย
<laughs> นี่นะครับ ก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับบ่าวเหนือกับสาวอีสานมากินมาเที่ยวครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแวะซื้อไอติมครับก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ดู ตอนนี้ให้เท่าแกก็เร่งครับเร่ง
มันก็จะได้
เป็นรีบเร่งผมว่าจะเอาลายแล้วก็จะซื้อลายอยู่เพราะมันถูกนะ
เดินให้ดูอยู่
เท่าแกก็เร่งครับพอมานะ
ชิมมือ ให้ชิมมือ
อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ นี่ครับ
ครีมสตรอเบอรี่
ครีมสตรอเบอรี่
เหมือนอันนี้อย่างเหมือนกับโอริโอบ้านเราเจ้
โอริโอบ้านเราเราแกะนะ อย่างข้างในก็เป็นแบบเหมือนไอติมบอ
อืมก็เหมือนไอติมบ้านเราอ่ะ
เหมือนไอติมบอแต่อันนี้แท่งละ400 4 3 12 12 บาท
กะ
เออ นี่ครับนี่แท่งละ12 บาท
บุถึกได้เนี่ยเนาะ
12หรือว่า11 บาทบ้านเฮาเนี่ยครับนี่นะ นี่นะ
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันเป็นไอติมอย่างก็ ไอติมที่ร้านเพิ่นแพงๆขายนะครับมันเป็น
ก็พวกไอติมเนสเล่พวกอันนั้นนะกะ
ไอติมนั่นแหละแบบเขาเป็นกระปุกนะ
อืม
นี่ครับ
จะเดินซื้อหลายๆจะดูเยอะๆกับเท่าแก๊ก
ข้างนอกมันเคลือบสตรอเบอรี่ข้างในจะเป็นนม
อืม นม
เอาอย่างเดียว
แล้วก็ข้างในไส้ข้างในแหมกำเป็นไอติมไอ้ครบเลยกะ
เอาอย่างเดียว
นี่เหรอเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเนี่ย เนี่ยมันเป็นโอริโอ
ข้างในเป็นเค็ม อ่ะเอาครับ
สิบ่อ้วนสิอยู่ได้หรือกินข้าวแน่นท้องมาขนาดนั้น
ครับ เดี๋ยวแกะเนี่ยเพื่อนรู้เนาะ
เอา เอาแน่นบ่มีซีนกะ เนี่ยมันแกะอืม
ผมแก้ดูเนาะเดี๋ยวผมกินพรุ่งนี้ละ นี่ครับ อันนี้อันละ3,500มันจะเป็นไอติมแบบนี้นะครับ นี่ มือคุยได้บ่ โอ้แข็งโอ้แข็ง มันเป็นเหมือนไอติมร้านที่ เขาเอาไอแนวตักนะครับ นี่นะ โอ้
นี่รสเชอรี่
มีรสเชอรี่อะ
นี่ละเนี่ย
โอ้เชอรี่นี่เลย
อืม
มีรสเชอรี่
นี่เหรอ
นี่อย่าง นี่รสอย่างนี้วานิลา
อืมวานิลา
อันนี้วานิลา
อันนี้เขาแกซื้อให้
อันนี้เถ้าแก่ซื้อให้ผมครับซื้อให้บ่าวเหนือกับสาวอีสานแต่พวกนี้บ่าวเหนือกับสาวอีสานชอบกิน ก็เลยซื้อมาเลยครับนี่มันถูก
ซื้อเยอะก็มันจะได้เท่าแกด่า
ซื้อเยอะก็บ่ได้ครับเถ้าแก่ด่า นี่แหละครับ
กลัวลูกน้องอ้วน
ช่วยกดติดตามบ่าวเหนือและสาวอีสานด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าเถ้าแก่พาไปกินอีกผมก็จะถ่ายอีกหรือว่าถ้ามีโอกาสบ่าวเหนือพอมีเงินเหลือที่เก็บไว้กินนะครับก็จะไปถ่ายคลิปข้างนอก
อืม
ให้เพื่อนได้ติดตามหรือว่าดูว่าการใช้ชีวิตอยู่เกาหลีการกินอาหารของเกาหลีเป็นแบบไหนนะครับ ครับผมช่วยกดติดตามบ่าวเหนือและสาวอีสานด้วยนะครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ